ทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ร้านปอแอดเป็ดหลังมอเกษตรศรีราชา ที่ร้านเขามีเมนูให้เลือกเยอะมากๆเลยนะ นี่จานแรก หมูกรอบผัดพริกเกลือ ราคาจานนี้นะ แค่ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองทุกคน รสชาติกลมกลมหมูกรอบคือกรอบ ส่วนจานนี้ก็เป็นข้าวสองหน้ามีข้าวหน้าเป็ดกับข้าวขาหมู บางทีอยากจะกินทั้งสองอย่างเลือกไม่ได้ ก็สั่งไปเลยสองอย่าง mix ไปเลย รสชาติอร่อยด้วยนะ หมูแดงหมูกรอบเขาก็มีนะ ใครอยากกินสั่งเพิ่มได้โลด มาต่อที่เมนูนี้ กระเพราหมูกรอบเต้าหู้จานนี้แค่ หกสิบห้า บาท ฉ่ำๆไปเลย จะบอกว่าที่ร้านมีเมนูตามสั่งให้เลือกเยอะมากๆเลย หรือใครคิดเมนูอะไรออกนะ บอกที่ร้านได้เลยที่ร้านเขาจัดให้ เขาไม่ได้มีแค่เมนูอาหารตามสั่งนะ พวกก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีดูอย่างชามนี้